มาเลยไปเลยกูอ้อมเลยรอเที่ยอะไร
โคตรเหี้ยเลย
แม่งเอ้ยกูไม่น่าขึ้นคันนี้มาเลย <laughs> กูไม่น่าขึ้นคันนี้มาเลย
นี่ไงขับขับไปตายของจริง
มันอยู่ไหนพี่เฟรม
ซ้ายล่าง
อยู่ตรงนั้นเลยตรงไอเดี๋ยวกูมาร์คให้
นั่นแหละนะเห็นยัง
อยู่แถวน้ำน้ำอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ก่อน
โอ้โหควัน
โอ้กู ลายนี้ขึ้นรอดไหมเนี่ย
กูอยู่ในนั้นแหละจินอยู่ในสโมกอะตัวนึง จินเอามาดิแก้แค้น จินซ้ำแม่งก่อนซ้ำมันเลยซ้ำมันไม่ต้องเล่นไม่ต้อง เอ้ยมันซิกแซก
อ้าวไอ้ที่อยู่บนหัวกูนี่หว่า
โอ้โห
ว่ากูเห็นแม่ง
เฮ้ยทวัดทวัดทวัดช่วยดิทวัดอยู่ไหนวะ
นี่ไงกูมาอยู่เนี่ย เฮ้ย
โอ้โหทวัดอ้อมขนาดนี้มึงไม่ต้องมาแล้ว <laughs> จินมึงเอาตัวรอดเองนะ
อ้าวอยู่
กูพูดเลย ไม่ล็อกได้ไงวะ
นี่ไกลเหรอ
ไม่ใช่
มึงไกลเกินทวัดมึงอ้อมไหนเนี่ย มึงอ้อมไหนเนี่ย
วอร์มวอร์มซ้ายมาไงเมื่อกี้ขวาใช่ไหมกูเลยอ้อมซ้าย
ขับแท็กซี่ไหม
ผมไม่ตกผมผมไม่ไปครับผมตกแก๊สอะ
โอ้ยเหี้ย
เออ
โอเคกูมาตายคน
อ้อมโคตรไกลเลยจัด
อ้อมโลกอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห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 
โอ้โห อ้อมไปไหนมาเนี่ย
<laughs>
อ้อมนี่เลยเหรอไอ้เหี้ย ทำไมเจ้าไม่อ้อมมาอย่างนี้ง่ายกว่าเยอะ
อ้อมโลก
มากูบวกเลยจบ
กูตั้งอ้อมมา
เออ
อ้อมโลกเลย
อย่างนี้นี่เดี๋ยวกูมาให้ดูดิอ้อมมาอย่างนี้
เอาไง
กูว่าเนี่ยเอาขีดกูอะ
มวยถ้ารู้ขึ้นมาเลยก็ได้
เบาก่อนเบาก่อน
ตายตาย
เหี้ยเออ